เอากูลงเรื่องความจริงไม่ได้ก็เอากูลงเรื่อง ทางโลกนี่แหละ ง่ายดี ไอ้นี่มันหลวมว่ะ ที่เขาบอกกันว่าถ้าเรานั่งสมาธิจะมีแบบบรรลุได้ผมสงสัยครับบรรลุในที่นี้คืออะไร บรรลุธรรมไงบรรลุธรรมอันยิ่งยิ่งยวด ทำไมรวยจังก็กูเก่งไง ง่ายๆ ไม่เก่งจะรวยได้ยังไงใช่ไหมล่ะก็ต้องเก่งแหละถึงได้รวย เห็นตำรวจมาคิดกันไป เขาเข้ามา ทักทาย เข้ามาเจอเข้ามาหา รอผู้กำกับ เข้ามาสวัสดีทักทายเขาเพิ่งย้ายมา ตอนล้มละลายล่ะทำยังไงบ้าง ตอนล้มละลายทำยังไงไม่ทำอะไรก็ใช้หนี้แค่นั้นเอง ไหว้เจ้าที่กูไม่ใช่เจ้าที่จ้า เขาบอกแผ่นดินไหวจะไหวอีกจะทำยังไงดีใครบอก เอาข้าวบูดให้หมากินบาปไหม มันก็ไม่ควรนะมันก็เป็น สิ่งที่ไม่ควรทำไหมล่ะเรายังไม่กินข้าวบูดเลยแต่เราเอาข้าวบูดให้หมากินอย่างเงี้ยมันเข้าท่าไหมล่ะ ลองคิดดูตามความเป็นจริงอะ เวลาเราให้อะไรแก่ใครควรให้ของดีของปราณีตแก่บุคคลนั้นนะ เป็นของที่เราสามารถใช้ได้กินได้ดื่มได้ลิ้มรสได้ แบบเดียวกันไม่ใช่เอาของที่เราไม่ต้องการไปให้คนอื่นเขา อันนั้นมันไม่ถูกต้องหรือเปล่า คนที่ดูอาจารย์มีแต่คนแก่ใช่ไหมครับ ก็ไม่นะกูก็เห็นมีวัยรุ่นนะทั้งคนแก่ทั้งวัยรุ่นมีหมดอะ วัยกลางคนก็มีกูมีทุกวัยแล้วพอๆกันด้วย คนแก่เนี่ยไม่ได้ดูกูเยอะนะกูจะบอกให้คนแก่ในตัวด่ากูเลย พวกแก่ๆทั้งหลายเนี่ยตัวด่ากูมากเพราะเขาไม่ยอมเปลี่ยนประเพณีที่กูบอกเขา คนแก่นะไม่ค่อยดูกูหรอกคนแก่เนี่ยไม่ค่อยชอบกูกูจะบอกให้เด็กเนี่ยชอบกูเยอะวัยรุ่นเนี่ยชอบกูเยอะวัยกลางคนเนี่ยชอบกูเยอะคนแก่นะมีอยู่เท่าหยิบมือ กูจะบอกให้ ส่วนใหญ่คนที่ด่ากูไปหาดูได้เลยมีแต่คนแก่ๆเพราะวางประเพณีเดิมไม่ลง ซื้อของไปไหว้เจ้าที่อธิษฐานขอให้จับทหารได้ใบดำเขาจะช่วยเราได้ไหมครับไม่ได้จ้า ช่วยตัวเองจ้า แม่โกรธที่ไม่เชื่อว่าให้ไหว้เจ้าที่เจ้าทางแล้วบอกให้เลิกฟังอาจารย์เบียร์ช่วยพูดเรียกสติหน่อยครับไม่พูดจ้า จัดการกันเองในครอบครัวไม่ต้องสารแนมายุ่งกับกูจ้า มึงบริหารจัดการไม่ได้ก็แล้วแต่มึงมึงไม่มีปัญญาในการอธิบายเขาเข้าใจก็แล้วแต่มึงรับผลของการกระทำไป ตกลงอาจารย์จะดีเบตหรือเปล่าครับไม่ดีเบตจ้าไร้สาระ กูจะดีเบตกับคนที่มีประโยชน์ ถ้ากูไม่เห็นประโยชน์กูก็ไม่ดีเบต แต่ถ้าอะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กูจะดีเบตด้วยถ้ากูเห็นว่าไม่เป็นประโยชน์กูไม่ดีเบตเสียเวลา กูพิจารณาแล้วว่าไม่ควรแก่การดีเบตกูก็ไม่ดีเบตถ้าควรแก่การดีเบตกูจะดีเบต มาแบบสุภาพเรียบร้อยกูจะคุยด้วย ท้ากูดีเบตต้องมาท้ากูต้องมาหากูต้องมาขึ้นช่องกู ไม่มากูก็ไม่ไป ไม่เชิญเชิญผ่านหมาผ่านมาผ่านหมูผ่านหมาที่ไหนมากูไม่รู้กูไม่ไปหรอก ไม่มีมารยาท เวลากูไปดีเบตที่ไหนเนี่ยรายการเขาจะเป็นคนเชิญ แล้วเวลาใครจะมาดีเบตกับกู เชิญมาเขามีการคุยกันมีการเชิญกันมีการกูคุยกับต่างศาสนาเขาเชิญกันเป็นมารยาทเป็นเรื่องจริงจัง นี่ไปนั่งด่ากู ท้าทายกูกูไม่ไปเสียเวลา มาด้วยความแบบโอ้โห อัตตาเต็มขนาดนั้นกูไม่เอาด้วยหรอก นักอภิธรรมเอาอาจารย์ไปแขวนอีกแล้วครับเรื่องโดนบันดาลเขาบอกว่าทำได้เรื่องแผ่นดินไหวก็ทำได้ไงทำไมจะทำไม่ได้ล่ะ ทำได้หมดแหละอิทธิปาฏิหาริย์มันมีไง นั่นเรียกว่าการทำด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์ไม่ใช่การโดนบันดาลด้วยการอ้อนวอนร้องขอ นั่นมันเป็นอิทธิปาฏิหาริย์มันคนละอย่างกันกับที่มึงไปนั่งอ้อนวอนขอร้องแล้วเขาจะเสกเงินเสกทองให้มึงกูพูดในเรื่องนี้กูไม่ได้พูดเรื่องอื่น อีนักอภิธรรมที่พูดอะโง่ก็หุบปากซะบ้าง ไม่ฉลาดก็อยู่เฉยๆเรียนภาษาหาอะไรเรียนแล้วมาแล้วโง่แบบนี้กูว่าไม่เรียนเลยอย่าไปเรียนเลย เรียนแล้วโง่พิจารณาใคร่ครวญหาอะไรไม่ได้เลยเรียนไปเพื่ออะไร แยกไม่ออกกับทำด้วยฤทธิ์ กับแยกไม่ออกกับโดนบันดาลอ้อนวอนขอร้องที่เขาทำกัน โง่ แยกแยะไม่เป็น นั่นเขาเรียกว่าอำนาจแห่งฤทธิ์ไม่ใช่อำนาจในการโดนบันดาล มึงก็ไปนั่งจับแต่ตัวอักษร อักษรบอกโดนบันดาลมึงก็เลยโดนบันดาลตามเขาไม่พิจารณาว่าคำว่าบันดาลนั้นบันดาลด้วยอะไรมันไม่เรียกว่าบันดาลบันดาลคือให้มันเกิดขึ้นลอยๆ มันเกิดขึ้นลอยๆได้เหรอเขามีอิทธิปาฏิหาริย์ด้วยฌาน เขาจึงสามารถทำให้เกิดแผ่นดินแผ่นน้ำได้ เนรมิตเดินเหินเดินอากาศนั่นเรียกว่าอำนาจฤทธิ์ไม่ใช่การโดนบันดาล แต่ในตำราไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรก็เลยใช้คำว่าดลบันดาล แล้วดลบันดาล ว่าบันดาลด้วยฤทธิ์กลับไปเจอคำคำหนึ่งพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่มีสิ่งใดดลบันดาลได้มันก็ตีกันดิเพราะคำแปลมันไม่ตรงกันไง เขาก็เลยพูดกันว่าบางทีเนี่ยเวลาแปลแล้วต้องเอากลับไปดูบาลีใหม่ พวกมึงก็เป็นคนพูดกันเองไม่ใช่เหรอว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องอะไรก็ต้องกลับไปดูที่บาลี เพราะอะไรเล่มหนึ่งมันไม่ได้แปลคนเดียวนะมันแปลไม่รู้กี่คนต่อกี่คน บางคนก็ใช้สำนวนของตัวเองบางคนก็ใช้สำนวนนู้นบางคนก็ใช้สำนวนนี้แล้วแปลออกมา มึงจะมาใช้คำคำเดียวตีขลุมไม่ได้นะ แค่นี้พิจารณาไม่เป็นเลยถ้าเรียนแล้วโง่ขนาดนี้เลิกเรียนเถอะ ถือศีลแปดไม่ครบ1วัน เต็ม หิวข้าวจะเป็นอะไรไหมคะ ไม่เป็นอะไรก็เริ่มใหม่แค่นั้นเองสำรวจระวังอย่ากลับไปทำอีกก็พยายามสำรวจระวังถ้าเราตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้ได้ กล้วยไม้เหรอบริษัทแอร์ออคิดให้มาจ้า เขาให้ทุกเดือน มีคนเอาแมวมาปล่อยที่บ้านแล้วมันตกใจเราจนวิ่งหนีไปตกท่อตายเราจะบาปไหมคะไม่บาปจ้าเราไม่ได้มีเจตนาฆ่ามันนี่ อาจารย์โกรธไหมที่มีคนไปด่าอาจารย์ไม่โกรธนะ ใครอยากจะด่าก็ด่าไปเถอะแต่เวลากูด่ากลับก็รับให้ได้ด้วยนะ แต่กูไม่ด่าใครหรอกนี่ขนาดไม่ด่านะ ใช้คำว่าติแล้วกันแต่กูติแรงไงแค่นั้นเองรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่ต้องรับ แต่กูชอบใช้คำว่าด่าว่ะกูว่ามันดีกว่าแต่จริตจะมาใช้คำว่าโอ๊ยอะไรนู้นกูด่านี่แหละด่าคือด่า แต่ด่าด้วยกูด่าตามอรรถตามธรรมกูด่าสิ่งที่เป็นประโยชน์กูไม่ได้ด่าเอาเป็นเอาตาย กูไม่ได้ด่าเอากิเลสตัณหากูไม่ได้ด่าเอากิเลสตัณหา อาจารย์กล้าดีเบตกับผมอีกรอบไหมโอ้ มึงใช้คำว่ากล้าดีเบต มึงเก่งกาจมาจากไหนวะ กูถามอะไรไปก็ตอบไม่ได้ไอเดียว มึงชื่ออะไรวะเดียวหรือเดียวหรืออะไรวะ มึงจะไปไหนก็ไปปะ สุดท้ายมึงขึ้นมามึงก็ทำอะไรกูไม่ได้อยู่ดี ดีแต่แถไปทางนั้นไถไปทางนี้กูไม่เห็นมีเหตุมีผลหอกอะไร เมื่อก่อนกูก็เห็นแต่ละอย่างที่มึงถามดูมีประโยชน์ตะหลังมากูว่ามึงเริ่มเพี้ยนแล้วนะ ไปอยู่กับฝั่งนั้นมากละมั้งกูว่า มึงใส่หัวออกไปเถอะกูแนะนำอย่ามาอยู่ติดตามกูเลย ออกไปเถอะ ขึ้นมาก็อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านเขาอย่ามาขึ้นเลยกูเสียเวลา ใช้คำว่ากล้าดีเบตกับมึงไหม มึงไปหาเหตุผลกับชีวิตมึงให้ได้ก่อน คนอื่นฟังมึงแล้วปวดกระบาล กูว่ากูจะไม่ด่าแล้วนะ สันดานแยกแยะผุดผิดถูกออกผิดชอบชั่วดีไม่ได้มึงศึกษาธรรมะภาษาหอกอะไรพิจารณาใคร่ครวญตามความเป็นจริงไม่ได้ น้ำหอมเรียกทรัพย์ได้จริงไหมครับปัญญาอ่อนจ้า มึงไปซื้อกี่บาทมันจะเรียกทรัพย์ยังไงมันเอาทรัพย์มึงออกจากกระเป๋าตั้งแต่วันที่มึงซื้อมาแล้ว มึงบอกว่ามึงจะซื้อน้ำหอมมาเรียกทรัพย์แต่มึงจ่ายทรัพย์ให้ไปอีกคนทำน้ำหอมเนี่ยตั้งแต่วันแรกแล้ว มึงน่ะจ่ายออกไม่ได้เอาเข้ามาเลยเสียเงินซื้อน้ำหอมมา ใช่น้ำหอมมาเรียกทรัพย์ออกจากกระเป๋ามึงเรียบร้อยแล้วไม่ได้เรียกทรัพย์เข้ากระเป๋ามึงเรียกทรัพย์ออกจากกระเป๋ามึง ทำไมอาจารย์ไม่นอนกลางวันครับว่ากูไม่ง่วงไง เห็นบอกถูกหวยเพราะน้ำหอมกันอาจารย์คิดยังไงจ๊ะปัญญาอ่อนจ้ามันก็ถูกอยู่แค่งวดสองงวดแต่แหละ จังหวะโบ๊ะบะเดี๋ยวมันก็เลิกถูกเสร็จแล้วมันก็ไปเปลี่ยนอย่างอื่น น้ำหอมน้ำหอยน้ำหำน้ำปูน้ำมัน น้ำตาลน้ำอ้อยน้ำเปรี้ยวน้ำหวานสารพัดน้ำมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะ พอเวลาไม่ถูกมันก็เริ่มด่าน้ำหอมกูไม่เห็นใช้ได้จริงเลย ไม่ดีพวกปัญญาอ่อนทั้งนั้นแรกๆใช้ดีหลังๆใช้ไม่ได้เสร็จแล้วก็ไปไงด่า แล้วก็เปลี่ยนหาอันใหม่ มันไม่เคยเข็ดเคยหลาบไม่เคยเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้เลย มันเอาน้ำหอมมาฉีดอุ้ยถูกหวย2 งวด แสดงว่าน้ำหอมดีจริงฉีดไปงวดที่3ไม่ถูกงวดที่4ไม่หวดไม่ถูกแล้วคุณเขวี้ยงน้ำหอมทิ้ง ไปทำอะไรหาน้ำอื่นมาแทนแล้ว มึงยังไม่เห็นสมองมึงอีกแล้วนะว่าสมองมึงมีปัญหากัน ดูไปก็เปล่าประโยชน์ไม่มีเนื้อหาธรรมะเลยสักนิดแล้วมึงมาดูทำไมล่ะอีจิมมาอีจิมมี่ แล้วมึงมาดูทำไม มึงบอกไม่มีประโยชน์แต่มึงก็มานั่งเฝ้าดมหำกูตลอดเวลาเลยนะ ไม่คิดจะไปไหนเลย สอนธรรมะควรพูดสุภาพครับเอานี่ไม่สุภาพตัวไหนกูก็พูดสุภาพอยู่แล้วเนี่ย สุภาพในแบบกูไงแต่ไม่ได้สุภาพถูกใจมึงไง มึงจะเอาความถูกใจมึงมายัดเยียดให้กูไม่ได้กูบอกว่าแบบนี้สุภาพกูก็ใช้แบบกูจะพูดแบบนี้ มึงจะบอกว่าแบบมึงสุภาพมึงก็ไปหาฟังที่อื่นไม่ต้องมาฟังที่นี่ กูอดเป็นห่วงมึงมากเบียร์มึงเครียดทุกเรื่องสายกลางมึงไม่มีเลยนะ เดี๋ยวเส้นเลือดสมองแตกนะเว้ยไม่ต้องเป็นห่วงกูจ้าเป็นห่วงตัวมึงเถอะสภาพมึงก็ใกล้ตายเต็มทีแล้ว เก็บลมหายใจมึงเฮือกสุดท้ายปีนเข้าโลงศพเถอะกูแนะนำ ไม่ต้องมาด่ากูหรอกไม่ต้องมาระวังกู กูอายุยังน้อยมึงนะอายุใกล้ตายแล้ว เก็บเรี่ยวเก็บแรงที่เอาเวลามาด่ากูเป็นห่วงกูเนี่ย เอาไว้ปีนเข้าโลงศพจะง่ายกว่าเชื่อกูเถอะ กูเป็นห่วงมึงมากกว่า มึงไม่ต้องเป็นห่วงกูตอนนี้กูห่วงมึงกูจะบอกให้ สอบวิธียอมรับความจริงหน่อยค่ะก็แค่พิจารณาไปตามความเป็นจริง แค่นั้นเลยพิจารณาซ้ำๆซ้ำๆแล้วมันจะยอมรับได้เอง ทำยังไงให้คนเข้าใจหลักการปล่อยวางครับเอาตัวมึงเข้าใจก่อน ถ้ามึงเข้าใจมึงจะรู้วิธีในการบอกคนให้ปล่อยวางตอนเนี้ยมึงทำให้ตัวมึงเองปล่อยวางให้ได้ก่อน มีคนมาเถียงว่าวัตถุเครื่องรางมงคลต้องขายเพื่อเงินเข้าประเทศควรบอกเขายังไงดีคะขัดกับหลักพุทธไม่ต้องไปบอก เสียเวลามึงอยู่เฉยๆกูบอกเองมึงไม่ต้องบอกอยู่เฉยๆ มึงบอกไปก็ไม่มีกำลังกูบอกกระเทือน ให้กูบอกเองมึงอยู่เฉยๆ ไม่ต้องสนใจคนอื่นเอาตัวเองก่อนใช่ไหมใช่เอาตัวเองก่อน รักคนคนหนึ่งมากพอเลิกแล้วทำไมทรมานจังคะก็มึงรักไง ความรักมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นทุกข์มึงรักมากเท่าไหร่มึงก็ทุกข์มากเท่านั้น เวลาเขาเดินจากมึงไปมึงก็ต้องทุกข์สิ ก็มึงรักเขามาก มึงรักมากเท่าไหร่มึงก็ทุกข์มากเท่านั้นมึงหวงแหนมากเท่าไหร่ก็ทุกข์มากเท่านั้น มึงไม่หวงอะไรมึงก็ไม่ทุกข์กับสิ่งนั้น ดังนั้นถ้ามึงรักมากเท่าไหร่วันหนึ่งก็เดินออกจากมึงไปมึงก็ต้องทุกข์แหละ ยอมรับสภาพตามความเป็นจริงซะวันนั้นแหละเรียกว่าทุกข์รู้จักมันไว้ซะเรียนรู้มาไว้ซะแล้วอย่าเดินกลับเข้าไปยุ่งกับมันอีก ถ้ามึงเดินกลับเข้าไปยุ่งกับมันอีกเรียกว่าโง่ เรียกว่าไม่ฉลาดเพราะสุดท้ายมึงจะทุกข์แบบนี้ซ้ำอีก ไม่มีใครมีรักแล้วไม่ทุกข์ทุกคนมีรักย่อมเดินสู่ความทุกข์ รักเมื่อไหร่ทุกข์เมื่อนั้นถ้ามึงไม่ทุกข์แปลว่ามึงยังไม่ได้รัก คุณนั่นแหละ ปล่อยวางบ้างเบียร์พูดเอาแต่ชนะอยู่ได้คนนั้นก็โง่คนนี้ก็โง่ตัวเองดวงตาเห็นธรรมมากแค่ไหน มากแค่ไหนมันก็เรื่องของกูไม่ได้เกี่ยวอะไรกับมึง แค่นั้นแหละง่ายๆมึงไม่ต้องมาสาระแนกับกูอยู่เฉยๆฟังไม่ได้ก็ไสหัวออกไปไม่ต้องมาวุ่นวายกับชาวบ้านเขา